กลุ่มดาวแมงป่อง เป็นกลุ่มดาวที่มนุษย์รู้จักกันมาตั้งแต่ในสมัยดึกดำบรรพ์ โดยในอดีตเราเรียกกลุ่มดาวกลุ่มนี้ว่า กลุ่มดาวสกอร์ปิโอส เพราะในสมัยโบราณเชื่อกันว่า เมื่อดวงอาทิตย์เคลื่อนที่เข้ามาปรากฏใกล้ๆกลุ่มดาวกลุ่มนี้ ในประเทศอียิปต์จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆเกิดขึ้นเลย กลุ่มดาวกลุ่มนี้ประกอบด้วยดาวฤกษ์อย่างน้อย สิบห้า ดวง ซึ่งเรียงตัวกันเป็นรูปแมงป่อง ดาวที่สำคัญในกลุ่มดาวแมงป่องคือ ดาวแอนทาเรส เป็นดาวฤกษ์ยักษ์สีแดงที่มีความสว่าง ศูนย์จุดเก้า และสว่างเป็นลำดับที่ สิบห้า ในท้องฟ้า มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ประมาณ เจ็ดร้อย เท่า ชื่อของดาวแอนทาเรสหมายถึงคู่แข่งของดาวอังคาร เนื่องจากมีสีแดงคล้ายดาวอังคารนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีชื่อเรียกอีกชื่อว่า คอสคอพี ซึ่งหมายถึงหัวใจของแมงป่อง เพราะดาวดวงนี้ส่องสว่างที่สุดในกลุ่มดาวแมงป่อง ส่วนคนไทยเรียกชื่อดาวดวงนี้ว่า ดาวปาริชาติ กลุ่มดาวแมงป่อง ตั้งอยู่ระหว่างกลุ่มดาวคันชั่งทางทิศตะวันออก และกลุ่มดาวคนยิงธนูทางทิศตะวันตก เป็นกลุ่มดาวในแนวกาแล็กซีทางช้างเผือก กลุ่มดาวกลุ่มนี้จะขึ้นอยู่บนท้องฟ้านานถึงคืนละ แปด ชั่วโมง แต่จะเห็นได้ชัดเจนเป็นรูปแมงป่องตั้งแต่บริเวณหัวถึงบริเวณหาง ก็ในเวลากลุ่มดาวแมงป่องมีเรื่องเล่าตำนานในสมัยโบราณว่า ในสมัยกรีกโรมัน มีนายพรานผู้หนึ่งชื่อนายพรานโอริออน เป็นผู้เก่งกาจมีความสามารถ และมักจะโอ้อวดความเก่งกาจของตนว่ามีมากกว่าผู้ใดในโลกนี้ จนทำให้เหล่าเทพเกิดความไม่พอใจ โดยเฉพาะเทพีไกอา ซึ่งรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เทพีไกอาจึงได้เรียกแมงป่องบริวารของตน ให้ไปจัดการกับนายพรานโอริออนเสีย แมงป่องตัวนี้ได้ใช้พิษของมันแทงเข้าไปที่ขาของนายพรานโอริออนจนถึงแก่ความตาย และแมงป่องตัวนี้ก็ได้ถูกยกย่องให้เป็นกลุ่มดาวเพื่อเป็นเกียรติแก่มัน ส่วนนายพรานโอริออนนั้น ก็ได้เป็นกลุ่มดาวเช่นกัน ด้วยการร้องขอเทพีอันเตมิส ว่ากันว่าเมื่อโอริออนตายลงไปแล้ว ก็ยังคงกลัวแมงป่องอยู่ โดยกลุ่มดาวนายพรานโอริออนจะไม่ปรากฏให้เห็น จนกว่ากลุ่มดาวจากราศีพิจิกจะลับขอบฟ้าไป